สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงซานโตโชว์สาระนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการใช้ถังดับเพลิงนะครับโดยวิธีการใช้จะมีอยู่สี่ขั้นตอนด้วยกันนะครับหนึ่ง ดึงนะครับสอง ปลดสาม กดแล้วก็สี่สายนะครับผมทีนี้เราจะมาดูกันว่าสี่ขั้นตอนนี้ปฏิบัติยังไงกันบ้างนะครับผมขั้นตอนที่หนึ่งนะครับดึงดึงในที่นี้ก็คือดึงสายของถังดับเพลิงนะครับวิธีการดึงสายที่ง่ายที่สุดนะครับผมให้เราใช้มือจับที่ปลายสายให้แน่นนะครับผมแล้วก็ดึงสายออกมานะครับก็ต่อกันที่ขั้นตอนที่สองปลดสลักนะครับผมโดยทั่วไปแล้วเนี่ยสลักจะมีซีลนิรภัยนะครับล็อกอยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับเพื่อป้องกันการกดบีบนะครับผมให้เราหมุนไปด้านหน้าให้สุดนะครับตัวซีลนิรภัยก็จะหลุดของเขาเองนะครับ แล้วก็ ปลดสลักออกจากคันบีบนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับการกดนะครับผมกดคันบีบนะครับผมมีทริค ให้เรากดคันบีบได้อย่างปลอดภัยนะครับยกมือที่ถนัดขึ้นมานะครับใช้สี่นิ้วเนี่ยเรียงชิดติดกันนะครับ สอดเข้าไปใต้คันบีบนะครับผมแล้วก็ใช้นิ้วหัวแม่มือเนี่ยครับอยู่บนคันบีบนะครับผม เราจะใช้ส่วนอุ้งมือนะครับ ในการกดคันบีบนะครับแต่ก่อนที่เราจะกดคันบีบนะครับผมผมมีทริคเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมโดยทั่วไปแล้วถังดับเพลิงเคมีแห้งที่เราใช้กันเยอะเนี่ยนะครับจะหวังผลระยะวิถีการฉีดได้ประมาณ สี่ถึงหก เมตรนะครับดังนั้นเราไม่ต้องเข้าไปใกล้ฐานของเพลิงมากนะครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือก่อนที่เราจะเข้าไปฉีดให้เราดูทิศทางของลมนิดนึงนะครับพยายามเข้าไปทางเหนือลมนะครับเพื่อการฉีดถังดับเพลิงที่มีประสิทธิภาพนะครับผมเมื่ออยู่ในท่าพร้อมแล้วนะครับผมก่อนที่จะฉีดนะครับให้เราเล็งไปที่ฐานของเพลิงนะครับผมแล้วกดคันบีบนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนที่สี่นะครับก็คือสายนะครับให้เราเนี่ยส่ายสายนะครับให้สารเคมีครอบคลุมฐานของเพลิงนะครับโดยใช้ข้อมือในการควบคุมทิศทางของสายนะครับถ้าเราปฏิบัติตามสี่ขั้นตอนนี้นะครับการฉีดถังดับเพลิงก็จะมีประสิทธิภาพนะครับผมผมหวังว่าผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้นะครับจะนำวิธีการใช้งานนะครับไปใช้ได้จริงนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ